เป็นพรหมลิขิต พบกันสวรรค์เมืองพะเยา เราไว้ไม่เคยลืมถิ่น ตราบชีพสิ้น
ลวกเจ้า ลวก ข้าวต้มมันจะบ่หวานจ้ะ ลวกเลยเหรอ ลวกจ้ะ ลวกจ้ะครับ แต่นี่ลวกแล้ว แล้วเนี่ย
จังหวะ ดูจังหวะการลาบ อันนี้ดูลาบ ลาบบ้านร่ม มันจกเพี้ยอยู่ บ่ตันกิ๋นนะ ทีมงานครับ ทีมงาน ลาบน้อยกดน้อย ลุงแอ ลาบน้อยกดน้อย กรรมการดู กรรมการดู ดูลุงแอมันก่ำลังกดลาบ คุณนึกก่อน อ๋อ ต้องกิ๋นลาบเลย กรรมการดูได้เลยครับ ดูคะแนน ลุงตัวนี้สามคนจะได้ 3 คะแนนนะ กองเชียร์ กองเชียร์ เร็วเร็ว กองเชียร์อยู่ข้างหลังนะ ตอนนี้นะครับ ลีลาเนี่ยสำคัญที่สุด กองเชียร์ กองเชียร์ คุมสติ
พะเยาจะมาให้ความบันเทิงกับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็นางรำเรารำครับ ก็ขอให้นางรำของเราทำหน้าที่รับแขกที่ดีนะครับ เพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนคนแรก
ไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
สูตรใหม่ ซีโกลฟอร์มูล่า มีไมโครวิตซี พร้อม AHA ซึมลึกลงผิว วงแขนดูโกลว์ใสยาวนาน ไม่กลับมาคล้ำอีก
ดีครับ วันนี้เฮือนบุญญตานจัดกิจกรรมแข่งลาบเมืองนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราสร้างสรรค์ให้กับชุมชน เพื่อที่จะพัฒนาอาหารไทยให้เป็น Soft Power ที่เข้มแข็งนะครับ เรามีกิจกรรมทุกวันพฤหัส เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาสัมผัสเรือนทรงไทยล้านนาแห่งที่สวยที่สุดในจังหวัดพะเยาที่นี่ได้เลยครับ ขอบคุณ เรือนบุญญตานนะครับ เรามีกิจกรรมหลายหลายด้านนะครับ เรามีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีอาหารไทย อาหารล้านนา อาหารตามสั่งนะครับ ครับ สำหรับเรือนบุญญตานนะครับ เราเปิดทำการตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับ เราปิดวันพุธ 1 วันครับผม